ครับ ก็วิธี set switch hold นะครับ ก็เข้าโหมดนี้ อันนี้เป็นโปรแกรมเฮลิคอปเตอร์ใหม่เอี่ยมนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย สร้าง Flight Condition ขึ้นมา กด Insert ก็จะมีให้เลือกครับ กด Hold Set ทีนี้ก็จะมี Hold ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ต้องเลือก Switch Hold นะครับ Switch Select ก็ส่วนใหญ่จะใช้ Switch F กันนะครับ ก็กด F แล้วก็ Exit แล้วก็ให้เลือกว่าตำแหน่งไหน on ครับ ก็ตำแหน่งผลักเข้าหาตัวนี้เป็นตำแหน่ง on ผลักไปที่เป็นตำแหน่ง off นะครับ ก็ผมจะให้ตรงนี้เป็น on โอเค ลองดูสถานะ off on off on โอเค ลองดูตรงนี้ครับ เมื่อเราสับปุ๊บ off off ครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะใส่โหมด idle up เข้าไปนะครับ ผมจะใส่ idle หนึ่งเข้าไป Switch ผมก็จะใช้ Switch ผมจะใช้ Switch สี่นะครับ เพราะว่าผมจับแบบคีบ คีบมันจะติด มันติดนิ้ว <laughs> อ่าบางคนเขาเอาไว้ Switch Switch ตรงนี้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยถนัดนะผมใช้ถนัด Switch สี่ ผมก็เลือกเป็น Switch สี่ซะ Switch สี่ นะครับก็เป็น Switch สามตำแหน่งนะครับ ผมมี idle up หนึ่งอันเดียวนะครับ ผมก็เลือกเลย ให้สองตำแหน่งนี้เป็น on ไปซะนะครับนะอ่าทีนี้ครับ ออกมา ตอนนี้เราจะมีสามอันนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่านะครับอ่าทีนี้ความสำคัญของมันก็คือเบอร์สามนี่จะใหญ่สุดนะฮะ ดังนั้นถ้าเราต้องการให้เบอร์เบอร์สองเนี่ยมีอำนาจเหนือ ต้องการให้โฮเนี่ยใหญ่ที่สุด หมายถึงว่าเวลาเราสับ idle on แล้วเนี่ย แล้วก็สับ Switch hold ทับไปอีกทีเนี่ย ให้มันทำงานที่โฮนะครับ ตอนนี้ผมสับ idle on นะครับ แล้วก็สับโฮนะครับ สังเกตดูว่าตรงนี้ยังเป็น idle up หนึ่งนะครับ แสดงว่าเบอร์สามเนี่ยมี priority สูงกว่าเบอร์สองนะครับ ก็ให้ขยับได้นะครับนี่ครับเพราะเพราะว่า priority ก็คือใครใครจะใหญ่กว่าใครนะ ผมจะให้โฮใหญ่ที่สุดนะครับอ่าทีนี้ idle on hold hold on ผมจะเป็น hold นะครับอ่าอันนี้สมมติเราบินอยู่ บิน idle สมมติเราอ่ะบิน normal นะครับอ่าเราสับ idle โชก็จะเป็น idle นะทีนี้ speed ตัดนะครับ ตัดสับโฮโชโฮจะเป็นโฮเนี่ยโฮใหญ่สุดนะหวังว่าคงเข้าใจนะครับ ขอบคุณครับ